คู่รักยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้หนุ่มวัย 38 ปี โชว์ทะเบียนสมรสคุณยายวัย 75 ปี ไม่สนเสียงวิจารณ์ชาวเน็ต ถึงอายุห่างกัน 37 ปีเลยทีเดียว เทียนทงจีวัย 38 ปี และยูชุนจีวัย 75 ปี ยูทูบเบอร์ช่อง Intimate Couple หรือดาจองฮันบูบู ซึ่งเปิดช่องมาตั้งแต่ปี 2020 ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 4.7 หมื่นคน พวกเขาเป็นคู่รักที่ห่างกัน 37 ปี จึงมักโดนชาวเน็ตเรียกว่าคู่รักยายหลาน ต้องยอมรับว่า 2 ปีที่ผ่านมาพวกเขาได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการโกหกมาตลอด เนื่องจากหลายคนไม่เชื่อว่าพวกเขาเป็นคู่รักกันจริงๆ ล่าสุดคู่รักยูทูบเบอร์ต่างวัยคู่นี้ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดบนโลกออนไลน์ของเกาหลีใต้ หลังจากเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาพวกเขาประกาศว่าจะจดทะเบียนสมรสกัน เทียนทงจีวัย 38 ปี และยูชุนจีวัย 75 ปี ได้ประกาศข่าวดีผ่านคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของตนเอง โดยกล่าวว่าสวัสดีทุกคน เราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ในที่สุดเราก็ได้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกกฎหมาย เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเรา ขอบคุณมาก จากภาพจะเห็นว่าทั้งคู่ได้ไปจดทะเบียนสมรสกันมาเมื่อวันที่ 27 กันยายน โดยทะเบียนสมรสถูกถ่ายอย่างระมัดระวังไม่ให้เปิดเผยข้อมูลสำคัญ ซึ่งหลังจากข่าวถูกเปิดเผยออกไป ชาวเน็ตต่างก็โต้เถียงกันอย่างดุเดือด บางคนยังไม่เชื่อว่าพวกเขารักกันจริงๆ บางคนกล่าวว่าพวกเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะความรักแต่เพื่อเงิน หรือคุณยายรักเขาจริงๆ แต่ฉันว่าธงจีไม่ใช่ คนส่วนใหญ่ต่างก็ส่งข้อความแสดงความยินดีและให้กำลังใจทั้งคู่ว่ายินดีด้วยกับการแต่งงาน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขเสมอ หรือสมัยนี้มีคู่รักต่างวัยเยอะมาก อย่าแปลกใจไปยินดีด้วย